สวัสดีครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับโดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความไว้ดังนี้ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันแอดมินก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นการแปลภาษาจากแอปแปลภาษานะครับซึ่งถ้าหากว่าผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับซึ่งทางเพจเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าชุดประจำชาติอย่างเป็นทางการของกัมพูชาในสี่ยุคโดยกัมพูชาโพสต์สมัยอังกอร์แปดร้อยสองถึงหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดสมัยจัตุมุข หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมัยลองเวก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ และกัมพูชาสมัยใหม่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันและรูปภาพที่ทางเพจเขาได้โพสต์เอาไว้นะครับก็จะเป็นรูปภาพชุดประจำชาติของชาวกัมพูชาเขานั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูจากในรูปแล้วเนี่ยก็ไร้ซึ่งวี่แววของสบายไม่มีแม้แต่สบายหรือว่าชุดที่คล้ายชุดไทยของเราเลยนะครับแอดก็แปลกใจอยู่นะครับที่เขาเนี่ยชอบจะบอกว่าชุดไทยเนี่ยก็คือชุดต้นฉบับของชุดเขมรดั้งเดิมหรือว่าเป็นชุดประจำชาติของเขมรโบราณอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอชาวเน็ตถามหาหลักฐานหรือว่ารูปถ่ายโบราณที่สามารถยืนยันได้ว่าชุดไทยสบายแล้วก็ชฎาเป็นของกัมพูชาจริงๆทุกท่านก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็มักจะอ้างกำแพงสารพัดนึกของพวกเขาอยู่เสมอซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวอาเซียนมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาโดยเขาก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าใครๆนะก็รู้ว่าเมืองไทยนะชอบสร้างของปลอมแบบนี้ทำไมถึงต้องสงสัยเรื่องนี้จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมนีหรือว่าจีนก็มีข้อมูลทุกประเภทเกี่ยวกับประเทศไทยมาเป็นเวลานานซึ่งคุณน่ะก็สามารถค้นหาทุกสิ่งได้ประเทศไทยน่ะไม่ได้สร้างของปลอมแต่ว่ามีข้อมูลมาอย่างยาวนานคอมเมนต์ท่านต่อมาครับยอมรับความจริงแล้วเหรอครับคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอย่างน้อยก็เห็นได้ชัดเลยว่าได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอื่นทุกยุคคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับบางคนในประเทศไทยน่ะชอบเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ปลอมให้โลกรู้คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแค่ไม่เคลมเราก็อยู่ด้วยกันได้ด้วยความสงบสุขคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเน้นย้ำชุดซัมปอร์ชุดประจำชาติของกัมพูชาคอมเมนต์ท่านต่อมาครับแล้วมันเหมือนชุดประจำชาติเขมรทุกวันนี้หรือเปล่าแล้วสบายล่ะอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับอันนี้นะคือสวยงามอยู่แล้วทำไมไม่ชอบของตัวเองคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าก็ดูดีอยู่นะครับไม่ได้ขี้เละแต่ว่าสมัยนี้โดนวัฒนธรรมไทยกลืนไปเรียบร้อยแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมานี่แหละตัวตนที่แท้จริงก็ดูดีอยู่แต่พอเห็นชุดไทยนะก็อยากได้แบบไทยก๊อปปี้เคลมแล้วก็มโนว่าตัวเองนะคือ original คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเหม็นนะรับไม่ได้หรอกมันต้องมีสบายแล้วก็ลากโกรธไปด้วยคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเชื่อเถอะครับถ้าในอดีตเขมรใส่สบายแล้วไทยใส่ซัมปอร์ตมาณปัจจุบันเขมรก็จะว่าซัมปอร์ตนั้นเป็นของเขาแล้วก็อยากจะใส่จนตัวสั่นมันไม่ได้อยู่ที่ชุดว่าสวยหรือไม่สวยแต่ว่ามันอยู่ที่คนต่างหากเพราะว่าเขาน่ะอยากจะเป็นไทยคอมเมนต์ต่อมาครับไหนล่ะสบายอ๋ออยากได้ตามละครบุพเพสันนิวาส คอมเมนต์ต่อมากล่าวเวนซันว่าอยากให้แต่งกายตามจริงที่เห็นในภาพนี้เถอะคอมเมนต์ท่านต่อมาครับชุดประจำชาติของกัมพูชาดั้งเดิมฉันว่ามันช่างสวยงามมีมนต์เสน่ห์ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เลยนะมันช่างดูงดงามผสมกลมกลืนกับภูมิประเทศชาติพันธุ์ได้อย่างลงตัวสมกับบรรพบุรุษที่ได้อุตสาหะคิดค้นประดิษฐ์ออกแบบมาได้อย่างอัศจรรย์ยิ่งมันช่างน่าภูมิใจกับเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดประจำชาติของกัมพูชาแท้ๆคอมเมนต์ท่านต่อมามันก็ดูดีนะครับเสียดายน่าจะผลักดันคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าชุดกัมพูชาก็มีดีทำไมต้องมาเคลมชุดไทยถ้าสมมุติว่าสลับกันให้สบายไปแล้วก็เอาชุดของเขมรมาแล้วไทยเอามาโปรโมทแล้วก็ปังก็จะบอกว่าชุดนี้นะเป็นของเขมรเพราะมันโปรโมทกันไม่เป็นได้แต่เคลมของคนอื่นแบบนี้ซึ่งมันก็ดูเหมือนพวกไร้ความสามารถท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับโดยเขาก็ได้มากล่าวไว้ว่าใช่กัมพูชาแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวไทยนะครับโดยท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามเอาไว้ว่าสบายอยู่ที่ไหนแล้วชฎาล่ะอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นชาวไทยนะครับดูละครย้อนยุคเรื่องบุพเพสันนิวาสเขมรก็อยากจะใส่ชุดไทยขึ้นมาทันทีแล้วก็มาบอกว่าตัวเองน่ะเป็น original ซะด้วยขนาดมีหลักฐานทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันนะเนี่ยคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับขอบคุณที่แบ่งปันประเพณีของกัมพูชาให้โลกได้รับรู้คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับไม่มีใครที่จะใส่เสื้อผ้าพวกนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าชาวกัมพูชาน่ะไม่ชอบวัฒนธรรมของตัวเองแต่ชอบที่จะเลียนแบบวัฒนธรรมไทยคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าสบายที่ถ่ายโพสต์รูปอยู่ทุกวันนี้นะอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับการแต่งกายประจำชาติของชาวเขมรแต่ทำไมไม่ยอมรับความจริงคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับชุดประจำชาติที่ชาวเขมรยุคใหม่ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากจะจดจำเพราะว่าต้องการที่จะสวมชุดประจำชาติของไทยแทนคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับชาวกัมพูชาไม่ชอบเสื้อผ้าสวยๆของพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวไทยนะครับ มีหน้าล่ะถึงอยากจะลบออกจากประวัติศาสตร์เชียว คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวไว้ว่า เจ้าเหมนยังทำตัวน่าสงสารเหมือนเดิมและก็ด้อยพัฒนาอยู่เสมอ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ ชุดประจำชาติของเขมรก็สวยดีนะครับ ทำไมเขมรไม่อนุรักษ์ไว้ ทำไมถึงชอบมาใส่ชุดไทยแล้วก็แอบอ้างว่าเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ การขาดสติปัญญาเป็นจุดแข็งเช่นกัน คนเขมรยุคใหม่ล้วนแต่เป็นไทยแต่ไม่รู้เลย ทีนี้ลองถามดูว่าสถาปัตยกรรมขอมมีลักษณะอย่างไร หน้าเขมรมีลักษณะอย่างไร การแต่งกายเป็นอย่างไร เขมรไม่รู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ เขมรสมบูรณ์แบบเสมอ คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวไว้ว่า นั่นคือการแต่งกายของชาวกัมพูชาอย่างแท้จริงคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ นับตั้งแต่ละครไทยเรื่องบุพเพสันนิวาสไปแสดงในกัมพูชา การแต่งกายของกัมพูชาก็เปลี่ยนมาเลียนแบบไทยด้วย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมา ตอนนั้นสำเพ็งยังไม่ส่งขายต่างประเทศครับ รอแป๊บ และคอมเมนต์ของท่านสุดท้ายในวันนี้นะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เขมรแท้ๆน่ะต้องใส่แบบนี้ อย่าหลอกตัวเอง อย่าหลอกโลกแห่งความเป็นจริง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป